สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ WayTnews รายงานข่าวสารความจริงที่ในหลาย ๆ ครั้งเราถึงกับต้องอึ้งกับความจริงเหล่านั้น วันนี้ก็เช่นเดียวกันครับ เรื่องราวอัปเดตจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง
สนับสนุนการนำเสนอความจริงโดย โปรไวต้า
อุดมไปด้วยวิตามิน บี สาม บี ห้า บี หก โปรไบโอติก แลคโตบาซิลลัส พาราคาเซอิ
อัยการ ICC หรือศาลโลกได้มีการขอหมายจับเนทันจุกรูและผู้นำกลุ่มปกป้องดินแดนปาเลส รายงานจากสำนักข่าวอัลยาซีราได้มีการรายงานวันนี้นะครับว่า หัวหน้าอัยการของศาลอาญาระหว่างประเทศหรือ ICC ได้ยื่นขอหมายจับผู้นำระดับสูงของเอลและฝ่ายปกป้องดินแดนปาเลส ในข้อหาร่วมกันก่ออาชญากรรมสงคราม โดยอัยการของ ICC ได้กล่าวเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาครับที่สำนักงานของเขาได้มีการยื่นขอหมายจับผู้นำเอลและฝ่ายปกป้องดินแดนปาเลสในข้อหาการก่ออาชญากรรมระหว่างการรุกรานทางตอนใต้ของเอลที่นำโดยกลุ่มปกป้องดินแดนในกาซาตั้งแต่วันที่ เจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาข่าวประกาศว่าสำนักงานของเขามีเหตุอันสมควรที่จะเชื่อได้ว่านายกรัฐมนตรีของเอลเบนจามินเนทันจุกรูและรัฐมนตรีกลาโหมยูอาฟกัลลันมีความผิดทางอาญาสำหรับการรุกรานที่โฉดทรามและอาชญากรรมต่อมนุษยชาตินอกจากนั้นยังยื่นขอหมายจับผู้นำกลุ่มฝ่ายปกป้องดินแดนปาเลสเพิ่มอีกสามบุคคลได้แก่ยายาซินวา อิสมาอินฮานิเย และโมฮัมเหม็ดดีอับอิบราฮิม อัลมาสีหรือเป็นที่รู้จักกันในชื่อเดอิฟในข้อหาการก่ออาชญากรรมที่รุนแรงและการก่ออาชญากรรมต่อมวลมนุษยชาติอีกด้วยซึ่งการกระทำดังกล่าวของ ICC ทำให้ชาวโลกเกิดอาการงงว่าที่ผ่านมาคือการกระทำอันโฉดทรามฝ่ายเดียวเพราะทุกพื้นที่ที่เกิดเหตุการณ์ล้วนอยู่นอกดินแดนเขตของเอลทั้งสิ้นและแม้แต่เหตุการณ์วันที่ เจ็ด ตุลาปีที่แล้วก็มีการตัดสินของเอลเองว่าผู้ที่โจมตีงานเทศกาลดนตรีทางอากาศนั้นคือทหารของเอลนอกจากนั้นผู้ตั้งถิ่นฐานเอลได้มีการขัดขวางความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมในกาซาในขณะที่มีผู้ตั้งถิ่นฐานเอลหัวรุนแรงและฝ่ายขวาจัดได้มีการซุ่มก่อกวนและทำลายสิ่งของที่จะไปช่วยเหลือมนุษยธรรมที่ขนส่งทางถนนไปยังกาซาทำให้เกิดความเสียหายจำนวนมากเมื่อไม่กี่วันก่อนนั้นทางอัลยาซีราอาราบิกได้มีการแชร์ภาพวิดีโอของคนขับรถบรรทุกชาวปาเลสคนหนึ่งที่ไม่ยอมหยุดในขณะกลุ่มจัดตั้งของเอลดังกล่าวได้มีการขัดขวางรถบรรทุกในคลิปวิดีโอสั้นๆนี้จะเห็นได้ว่าคนขับรถคนนี้ได้มีการบีบแตรและเคลื่อนตัวไปข้างหน้าอย่างต่อเนื่องแม้ผู้บุกรุกถิ่นฐานชาวเอลจะใช้ร่างกายของพวกเขาขัดขวางที่พยายามจะหยุดรถบรรทุกที่ขนสิ่งช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมซึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นบนมอเตอร์เวย์จนในที่สุดผู้ประท้วงก็ต้องยอมแพ้และกระโดดออกจากรถบรรทุกและทางรถบรรทุกก็ได้เดินทางต่อไปเพื่อส่งสิ่งของช่วยเหลือต่อไปในขณะเดียวกันสหรัฐได้มีการอ้างว่าตนเองนั้นได้ส่งความช่วยเหลือมากกว่า ห้า ร้อยหกสิบเก้า ตัน จากท่าเรือไปยังกาซาและกองบัญชาการกลางของกองทัพสหรัฐได้มีการระบุว่ามีการส่งมอบความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมมากกว่า ห้าร้อยหกสิบเก้า ตัน นับตั้งแต่เปิดทำการเมื่อวันศุกร์แต่ก็มีรายงานเข้ามาเช่นกันว่าเจ้าหน้าที่ ยู เอ็น ที่ไม่เปิดเผยรายชื่อได้มีการบอกกับสำนักข่าวรอยเตอร์ว่าจากความช่วยเหลือที่สหรัฐได้กล่าวอ้างนั้นพวกเขายังไม่เคยได้รับความช่วยเหลือใดๆจากท่าเรือเป็นเวลาสองวันแล้วโดยการจัดส่งครั้งสุดท้ายไปยังคลังสินค้าของโครงการอาหารโลกในการช่วยเหลือตอนกลางจะเกิดขึ้นในวันเสาร์ที่จะถึงนี้ก็ตามอีกเรื่องที่น่าแปลกใจแต่ก็จริงนั่นคือสหรัฐและซาอุดีอาระเบียใกล้บรรลุข้อตกลงด้านความมั่นคงยุทโธปกรณ์นิวเคลียร์ณทำเนียบสหรัฐได้มีการกล่าวว่าสหรัฐและซาอุดีอาระเบียได้ใกล้บรรลุข้อตกลงด้านความมั่นคงและพลังงานนิวเคลียร์แล้วหลังจากที่ปรึกษาด้านความมั่นคงแห่งชาติของสหรัฐได้มีความคืบหน้าอย่างมากในการเจรจากับซาอุดีอาระเบียเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยจอห์นเคอร์บี้โฆษกความมั่นคงแห่งชาติของทำเนียบขาวได้มีการกล่าวว่าทั้งสองฝ่ายใกล้ชิดกันมากกว่าที่เคยในข้อตกลงที่ตอนนี้ใกล้จะถึงขั้นสุดท้ายแล้วโดยการประกาศดังกล่าวมีขึ้นในขณะที่ข้อตกลงฟื้นฟูและซาอุดีอาระเบียซึ่งถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของการต่อรองครั้งใหญ่ในตะวันออกกลางที่ยังอยู่ไกลเกินเอื้อมและนี่คือข่าวสารส่วนเหตุการณ์จริงจะเป็นอย่างไรต่อไปนั้นคงต้องติดตามกันแบบไม่กระพริบตาที่นี่ WayTnews อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือดาวน์โหลดเพื่อแชร์ต่อในแพลตฟอร์มอื่นๆได้เพราะความจริงไม่มีลิขสิทธิ์ที่นี่ WayTnews ครับ
โปรไวต้าขอยืนเคียงข้างและสนับสนุนคนที่พูดความจริงเพื่อคนไทยทุกคน โปรไวต้าดื่มทุกวันดีทุกวัน